ลิงสองตัวที่จะว่านี้นะฮะเป็นลิงมีมารยาทงามจริงๆฮะ
ยังไงคะ
เขาก็มากันด้วยชุดคล้ายละครลิง
<laughs>
นะฮะแล้วก็นั่งดื่มนั่งกินกันกระนุ้งกระนิ้ง
อ่า
ไม่มีกิริยาท่าทางความซนแต่ประการใด
จริงๆลิงต้องซน
ลิงต้องไม่อยู่นิ่ง
อ่า
นะฮะแต่นี่นั่งกันจ๋อยเลย
อ่าฮะ
นะฮะกินไปชิมไปจิบน้ำไปนี่เป็นไง
นี่ไม่ใช่เมืองไทย
ท่านผู้ชมช่วยฟังเสียงหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเลิกพูดท่านผู้ชมช่วยฟังเสียงหน่อยเขาจะมีเพลงผมไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศไหนแล้วก็ดูกิริยาท่าทางของเจ้าลิงสองตัวนี้ไปด้วยแล้วกันนะฮะ
อ่า อ่า
ท่านผู้ชมบอกฟังรู้เรื่องอยู่ดีอ่ะ
ก็ก็คุ้นอยู่นะ
อ่า
อ่าคุ้นๆอยู่
แต่ไม่ใช่เมืองไทย
คล้ายๆซีลีนดิออน
ที่ที่ไหนนะ ว่าฟังได้ละเอียดขนาดนั้นเลยฮะ
อ่าคล้ายๆของซีลีนดิออนร้อง แต่ไม่แน่ใจเพลงอะไร
อ่าแหมหูดีจริง
อ่า คือคือมองจากกระป๋องไงแล้วก็มองจากข้างหลัง นะคะ
กระป๋องเป็นอะไรฮะ
กระป๋องเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นน้ำ น้ำอะไรสักอย่าง
น้ำอัดลมหรือน้ำชาอะไรสักอย่างแน่ๆ
อ่าใช่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะ นี่แหละฮะเป็นการฝึกลิงที่ทำให้ลิงนิ่งได้
อืม ค่ะ
แล้วก็กินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆน่ารักจริงๆนะฮะ
ค่ะ แต่แต่ดูอยู่ว่าเขาทานอะไร
ข้าวหมูแดง
<laughs> ละ
ใช่ไหมผมตามไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs> เออแต่ดีค่ะ
นะฮะ
ฝึกลิงเป็นแบบนี้
อ่าเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักแต่วันนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าห้ามพลาดเด็ดขาดมีเรื่องน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย